ก่อนหน้านี้พี่ใหม่มีปัญหาเรื่องปวดท้องประจำเดือน
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องมดลูก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เห็นว่ามีลูกแล้วด้วยสองคน
ใช่ค่ะสองคนค่ะ
ใช่ค่ะปัญหาก่อนหน้านั้นเป็นไงบ้างคะพี่ใหม่คะ
ก็จริงๆแล้วปัญหาเนี้ยมันเป็นมาตั้งแต่พี่ใหม่ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้มีลูกเลยนะคะ
โอ้ค่ะ
มันเป็นมาตั้งแต่เราเป็นประจำเดือนครั้งแรกเลยมันจะปวดมากมายเลยนะคะปวดช้นิดแบบคือใครเดินบ้านแรงก็ไม่ได้เนาะแต่
โอ อืม
ใครบอกยาดี
ค่ะ
อะไรดีเรากินหมดอะยาหม้อ
สรรหา
<laughs> ยาผีบอก
อืม
ยารักษาแผนปัจจุบันเราก็รักษาหมดแต่มันไม่ตอบ
ค่ะ โอ้
กินก็หายไปแค่นั้นพอเราเป็นประจำเดือนรอบใหม่มันก็ปวดอีกเหมือนเดิม
โอ
อาการไม่มีดีขึ้นกว่าเดิมเลยตอนนี้อยู่มาวันหนึ่งก็มีโอกาสได้เจอกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะคลิกพัทนะคะก็ตัดสินใจเลยลองทานเพราะเราอยากหายใช่ไหมคะแล้วเราก็อายุเยอะแล้วด้วยนะ40กว่าแล้วนะ
้ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 18
อ๋อ18ใช่ไหมคะก็จะบอกเลยว่ากินคลิกพัทเนี่ยนะคะต่อเนื่อง3เดือนอาการที่บอกเนี่ยมันหายไปเลยแต่จะบอกว่า1เดือนแรกหรือ1กล่องแรกเนี่ยมันทำให้เราตกใจมากเลยเพราะมันขับเอามูกเลือดอะค่ะ
อืม ค่ะ โอ้
ออกมาเยอะมากจนเราเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเราอะมันน่ากลัวแบบนี้เราเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็แข็งใจนะเพราะว่าไม่อยากไปหาหมอไง
ค่ะ อืม ค่ะ
เห็นหน้าตาแบบนี้กลัวหมอสูเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะก็ตัดสินใจกินกล่องที่2ปรากฏว่ากล่องที่2เนี่ยอาการปวดลดลงนะคะแล้วอาการมูกเลือดเนี่ยก็น้อยลงด้วย
ค่ะ อืม อืม
กล่องที่3ไม่มีเลยแม้ตกแต่ตกขาวนะคะจะบอกเลยว่าไม่เป็นเลยนะคะสิ่งที่ได้นะคะของแถมกับคลิกพลัสที่เรากินต่อเนื่องมา3เดือนหลังจากนั้นกินมั่งไม่กินมั่งด้วยนะคะแต่สิ่งที่ได้จะมีคนถามพี่ใหม่ตลอดเลยว่าพี่ใหม่ไปใช้ครีมอะไรมา
อืม ค่ะ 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 อืม อืม
ฝ้ากระมันลดลงทั้งที่เราไม่ได้ใช้ครีมเลยเป็นคนไม่ชอบทาครีมนะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ทาเลยนะคะ
ค่ะ อืม
อย่างเก่งก็แค่เจลว่านเนาะเจลว่านทาหน้า
อืม
หรือไม่ก็กันแดดเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะคะ จะบอกว่านะคะคลิกพลัสเนี่ยดีมากๆแล้วตอบโจทย์มากๆแล้วสิ่งที่ได้แถมแอบกระซิบสาวๆค่ะใครอยากฟูอยากฟิตนะคะคลิกพลัสตอบโจทย์มากๆเลยอย่าบอกใครนะคะว่ามันฟูจริงฟิตจริงค่ะมีคนการันตีด้วย
อืม จริงปะคะเดี๋ยว
จริงมากๆเลยนะคะพี่นี้ต้องมาลอง
ต้องไปถามคนที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อันนี้คนที่บ้านการันตีมาแล้วค่ะ
อ๋อ
จ้านะคะ
ฟิตล่าง
ฟิตล่างฟูบนนะคะอันเนี้ยของเขาเรียกว่าขวัญใจของสาวๆนะคะยุคนี้นะคะไม่ต้องทำศัลยกรรมที่เปลืองตังค์แค่พริกกล่องเดียวก็เอาอยู่แล้วล่ะค่ะ
อืม ค่ะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆที่สนใจนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับพี่ใหม่
ค่ะ
สอบถามพี่ใหม่ได้เลยนะคะ
จ้า
ค่ะยินดีให้คำปรึกษาค่ะ
จ้าลองสอบถามมาตามเบอร์โทรและลิงก์ไลน์ด้านล่างของวิดีโอนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรายินดีให้คำปรึกษาทุกๆกรณีค่ะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ